สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องที่หลายคนสับสนกันบ่อยที่สุด นั่นก็คือเรื่อง
Preposition.
หรือว่าคำบุพบท นั่นเองค่ะ
Preposition.
คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือวลีเข้าด้วยกัน เพื่อบอกเวลา สถานที่ หรือตำแหน่งค่ะ เรามาดูกันทีละประเภทเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่ง
Preposition of time.
หรือคำบุพบทบอกเวลาค่ะ จำง่ายๆแบบนี้นะคะ
In.
ใช้กับหน่วยใหญ่ๆ เดือน ปี หรือฤดูค่ะ ตัวอย่างเช่น
My birthday is in December.
วันเกิดฉันอยู่ในเดือนธันวาคมค่ะ
On.
ใช้กับวัน และเทศกาลค่ะ ตัวอย่างเช่น
I will see you on Friday.
ฉันจะเจอคุณวันศุกร์นะ ส่วน
At.
ใช้กับเวลาที่เจาะจงค่ะ ตัวอย่างเช่น
I wake up at 7 a.m.
ฉันตื่นตอน7 โมงเช้าค่ะ นอกจากนี้ยังมี
Since.
ที่แปลว่าตั้งแต่ และ
For.
ที่แปลว่าเป็นเวลา ด้วยนะคะ ประเภทที่สอง
Preposition of place.
หรือคำบุพบทบอกสถานที่ค่ะ
In.
แปลว่าข้างใน ใช้กับเมืองหรือประเทศ
She lives in London.
หล่อนอาศัยอยู่ในลอนดอนค่ะ
On.
แปลว่าบน ใช้กับพื้นผิว
The book is on the desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะค่ะ
At.
แปลว่าที่ ใช้กับจุดที่เจาะจง
Let's meet at the coffee shop.
ไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะ ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ
Above.
แปลว่าเหนือ แบบมีช่องว่าง
Under.
แปลว่าข้างใต้ และ
Over.
แปลว่าข้าม ค่ะ ประเภทที่สาม
Preposition of movement.
หรือคำบุพบทบอกการเคลื่อนไหวค่ะ
To.
แปลว่าไปยัง
Into.
แปลว่าเข้าไปข้างใน หรือว่า
Toward.
ที่แปลว่ามุ่งหน้าไปทาง ค่ะ ตัวอย่างเช่น
He is walking into the room.
เขากำลังเดินเข้าไปในห้องค่ะ และประเภทสุดท้าย คำบุพบทที่เป็นคำคู่ค่ะ
Instead of.
แปลว่า แทนที่จะ
In spite of.
แปลว่า ทั้งทั้งที่ ค่ะ ตำแหน่งของ
Preposition.
มักจะอยู่หลัง
Verb to be.
หลังคำกริยา หรือหลังคำคุณศัพท์ค่ะ ลองนำไปฝึกใช้กันดูนะคะ รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ